นี่คือ BTS พหลโยธิน 24 ครับพี่น้อง BTS พหลโยธิน 24 ครับก็ต้องขอกราบทักทายด้วยครับ ขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ FC นะครับ วันนี้ก็จะขอพาพี่น้อง FC นะครับ ไปเที่ยวส้มที่จ๊อดแฟร์นะครับ ก็มีพี่น้อง FC เนาะ เข้ามาบอกเฮอร์บรัตพาไปอัปเดตนะครับ วันนี้ก็จะขอพาพี่น้องไปอัปเดตว่าจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตจะมีชาวต่างชาติมาหลายบอนะครับ อันนี้ก็เป็นแลนเตอร์เนาะของ BTS ครับ ลงมาแล้วครับพี่น้อง ไปจ๊อดแฟร์กับไปทางออกหมายเลข2ครับ ทางออกหมายเลข2ออกมาแล้วก็จะเป็นทางเสริมครับ ก็มีป้ายบอกครับจ๊อดแฟร์ครับ Exit 2 ครับ โอ้โห สวยงามเนาะเป็นสีเขียวครับ เป็นทางเชื่อมที่ ไฮโซหรูหรา เป็นสีเขียวครับ จาก BTS ไปจ๊อดแฟร์ก็น่าจะไม่เกิน 500 เมตรครับพี่น้อง ออกมาแล้วมุมนี้ก็เป็นทางเสริม เป็นสกายวอล์คครับ ไปเจอกันที่จ๊อดแฟร์เลยนะครับ มาถึงแล้วครับพี่น้อง มาถึงแล้วครับจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตครับ ป๊าดคนเต็มนะครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง มารอบนี้คนเต็มนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่ม 15 นาทีเนาะ โอ้โหนี่ครับ นั่งเต้นนะครับ ด้านนี้กะ ด้านซ้ายมือก็เป็นรถโบราณเนาะพี่น้องโอ้โหนี่ครับ ปาติโท มาวันนี้ก็ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ เพิ่นก็มานั่ง บนสนามหญ้าเนาะนี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ สวยงามมากพี่น้องเมื่อนะครับโอ้โหนี่ครับด้านพื้นก็เป็นปราสาทเจ้าหญิงครับ นี่ครับ เต็มนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารเนาะบ่อปลาซีฟู้ด ด้านนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรถไฟก๋วยจั๊บยวนคนก็เต็มครับ โอ้โห มารอบนี้คนเยอะจริงๆครับ น่ามานั่งมากพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวเนาะลมก็เย็นจ้อยๆครับ บางคนก็มานั่งกินข้าวครับบางคนก็มาถ่ายรูปครับ ปราสาทเจ้าหญิงครับ ด้านนี้ก็เป็นนกฟลามิงโก้เนาะ บางคนก็มานอนครับ <laughs> เอาเสื้อเอาสาดเอาหมอนมานอนครับ ว้าวปราสาทเจ้าหญิง สวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ มองนี่ก็ หน้าพาแฟนหน้าพาลูกหลานมาเนาะมาเที่ยวส้มนะครับ นี่ครับ Seafood Factory ครับ แต่ตอนนี้เพิ่นก็เปิดเพลงเสียงดังเนาะ เปิดเพลงเสียงดังมากครับ ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนาะ โอ้โห สวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ นกฟลามิงโก้ก็เป็นสีชมพูเนาะนี่ครับ <laughs> เป็นสีชมพูครับ <laughs> กุ๊ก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  <laughs> โอ้โหปราสาทเจ้าหญิงครับเอาได้มาแล้วก็ต้องพาพี่น้องชมอย่างเต็มที่เนาะ ถ่ายคลิปฝากคุณยายเนาะฝากคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับปราสาทเจ้าหญิงครับ ด้านเทิงก็มีคนขึ้นไปชมวิวครับ ไปชมวิวไปชมความสวยงามครับ นี่ครับพี่น้องเมื่อนะครับ สายพุ่นก็เป็นรถไฟฟ้า BTS ครับการไปกันมากก็ง่ายครับ เดินทางก็ง่ายครับ แต่บ่อนั้นไม่อยากเข้าใกล้ปราสาทครับเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงเสียงดังครับ กลัวติดลิขสิทธิ์ครับ โอ้โห ร้านซีฟู้ดนี่คนเต้พี่น้องนะครับนั่งเต้นะครับ ร้านซีฟู้ดนี่ครับ เบื้องหน้าตาแล้วก็เป็นชาติต่างชาติแล้วก็พี่น้องคนไทยเนาะ ปะปนเดียวครับแล้วก็ชาวจีนนะครับก็มีชาวฝรั่งนะครับ โอ้โหนี่พี่น้องหมดนะครับ เยอะจริงๆครับ ด่านนี้ครับพี่น้อง แซ่บอีหลีครับ แต่เพิ่นเปิดเพลงเสียงดังมากครับ ร้านกรุงเทพก็เต็มครับ ร้านกรุงเทพก็เต็ม ป๊าดพี่น้องเบิ้ลนะครับ เยอะจริงๆครับ จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตครับ ร้านเล้งกระเต็มครับ ร้านเล้งนี้สมัครเป็นชาติต่างชาตินะครับ ร้านเล้งเป็นชาวต่างชาตินะครับเต็มนะครับเบื้องหน้าตาแล้วก็เป็นชาวจีนเนาะนี่ครับ โอ้โห ยาหอดปูนครับ เล้งแซ่บเตี๋ยวแม่กองนี่ครับ
ចាអត់ថតខ្ញុំទេ
ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะปะปนกันครับ จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนี่ครับ มาดีครับ วันทะเลช็อป ร้านขายเสื้อผ้าครับ ราคาก็ไม่แพงเนาะนี่ครับพี่น้อง ร้าน มาลุมทอยครับ อันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ ฟังเสียงพูดนี่เป็นชาวต่างชาตินะครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องมุมนี้ก็สวยงามครับ ป้านี่ครับ คนเต้นนะครับ <laughs> โอ้โหนี่ครับ ด้านข้างนี่คือชาติต่างชาตินะครับ ไม่ใช่คนไทยนะครับเพราะว่าบอกนั้นฟังไม่ออกนะครับเวลาคนเบ้าครับ อันนี้ก็เป็นรถเนาะ โอ้โหนี่ครับด้านนี้ก็เต้พี่น้องนี่ครับ ภาษาเจ้าหญิงนี้สร้างสวยงามซะเหลือเกินเนาะ อันนี้ก็เป็นคนจีนครับ ฟังเสียงพูดนี้จีน 100% ครับ นี่ครับ ถ้าเผื่อว่างผมก็ขอเชิญเด้อครับพี่น้อง ขอเชิญเธอมาเที่ยวที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวเนาะเหมาะแก่การมาหากินข้าวนะครับ โอ้โหพี่น้องเลย มารอบเลยก็สุขเจอสุขใจเนาะ อันนี้เป็นรถ ฝาพี่น้องนี่ครับ อันนี้ อ่านว่ายังไงพี่น้อง เอาไม่อ่านเนาะกูอ่านผิดครับแต่รู้ว่าเป็นรถไฮโซลูลาครับ นี่ครับพี่น้องมานะครับ คันนี้ ราคาหลายหมื่นหลายแสนนะครับ โอ้โหนี่ครับ อยากเข้าไปที่ปราสาทเนาะแต่เพิ่นก็เปิดเพลงเสียงดังครับ ถ้าคลิปนี้บ่าวนัทเอาเพลงมาประกอบ ก็ห้ามว่ากันนะครับเพราะว่าเพลงเสียงดังเนาะ ด้านหน้านี่ก็เต็มครับ ยางเต็มนะครับ ด้านพุ่นก็เป็นชาวฝรั่งครับเป็นชาวยุโรปเนาะ โอ้โห
เฉาฟันหมี่ฟันต้มยำทางกะหรี่ชาสาลาเสร็จเย็นก็ยาว
กุ้งตัวใหญ่มากครับพี่น้องนี่ครับอันนี้ก็เป็นคนจีนครับ <laughs> มาเที่ยวเมืองไทยครับเป็นชาวจีน Seafood Factory ก็เต็มครับร้านอาหารทะเลนะครับ เดี๋ยวทริปนี้ก็จะขอพาพี่น้องเดินหนึ่งรอบนะครับ แต่ก็คิดว่าจะเดินไม่ครบทุกซอยนะครับเพราะว่ามีหลายซอยเนาะ ถ้าพี่น้อง FC อยากจะมาเดินก็ขอเชิญนะครับ คลิปนี้ก็ ขอแค่พามาชมภาพบรรยากาศนะครับ ช่วงไฮซีซั่นของไทยนะครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องนี่ครับ ด้านขวามือก็เป็นร้านอาหารก็เต็มครับคนมานั่งเต็มครับ นี่ครับ ปอปลาซีฟู้ดนี่ครับ น่านั่งมากครับ อันนี้เป็นร้านนมเนาะ ร้านนี้คนเยอะมากครับส่วนมากก็เป็นวัยรุ่นเนาะมากินครับ ร้านนี้ร้านซีฟู้ดก็เต็มครับ โอ้โหเยอะจริงๆพี่น้อง
ไม่เขากินอะไรของ
น่ามาเดินจริงๆนะครับ ร้านนี้ก็เต็มพี่น้องนี่ครับ โอ้โหร้านนี้ขายดีมากครับ โอ้โห ร้านนี้ ขายดีจริงๆครับ เป็นของพี่น้องมุสลิมเนาะ อ๋อเนี่ยหอดพูนครับ ซอยนี้ก็เต็มพี่น้องนี่ครับ ซอยนี้ก็เต็ม แต่ไม่ขอเข้าไปนะครับ ถ้าเข้าไปคาดว่าบ่าวนัดจะเป็นลมแน่นอนครับ โอ้โหนี่ครับ ตามตอกซอกซอยก็คนเต็มครับ โอ้โหเต็มทุกซอยเนาะ เต็มทุกซอยครับ อันนี้ก็เป็นชาติต่างชาติครับ โอ้โหอันนี้เป็น อีสานกายะครับ ซอยนี้ก็เต็มครับ ยาวหอดพูนครับ อันนี้เป็นมหาสมุทรครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งนะครับ คนหลายอีหลีเนาะ อันนี้ก็เป็นฝรั่งครับ <laughs> มาเที่ยวเมืองไทยครับเป็นฝรั่งครับ มะม่วง น้ำปลาหวานมือทองครับด้านนี้ครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นมองมานั่งกินข้าวครับพี่น้องนี่ครับด้านขวามือนี่ครับ เป็นต้นโพใหญ่เนาะเพิ่นก็มานั่งใต้ต้นโพครับก็มีทั้งคนไทยมีทั้งชาวฝรั่งนะครับ มานั่งใต้ต้นโพครับอันนี้ก็เป็นต้นโพใหญ่ครับ
ระวังรถด้วยนะครับ
โอ้โหนี่ครับ
ระวังรถด้วยนะพี่นะระวังรถด้วยนะครับ
โอ้โหคนเยอะจริงๆครับ ลมเย็นจอยๆเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวของไทยนะครับ ลมเย็นจอยๆครับ เอาด้านนี้คืออะไรนะครับ ด้านนี้น่าจะเป็นคลองน้ำครับ คนก็มานั่งเต็มนะครับมานั่งกินข้าวเนาะ มานั่งชมวิวมานั่งกินข้าวครับ ด้านนี้ก็เป็นเรือพี่น้องเป็นเรือครับ โอ้โห สวยจริงๆครับภาพบรรยากาศยามค่ำนี่ครับ เอาบัดนี้ก็สิขอพาพี่น้อง เข้าไปสักหนึ่งซอยเนาะ อันนี้ก็เป็นร้านอีสานกายะครับ หอยสามสหายครับ โอ้โหเยอะจริงๆพี่น้องคนนี้ครับ แต่พื้นที่กว้างขวางนะครับพี่น้องพื้นที่กว้างขวางและก็ ร้านอาหารกันหลายเนาะ นี่ครับ อือหือ ยิ่งค่ำคนก็ยิ่งหลั่งไหลมาเนาะพี่น้อง นี่ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปซอยไหนครับ
ก่อนได้นะคะ
ร้านกรุงเทพโอ้โหพี่น้องน่ากินมากครับหอมมากครับอันนี้เป็นแดนอีสานครับ แดนอีสานคนก็เต็มครับ โอ้โหมาด้านนี้คนไหลนี้ครับ ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องไปนะครับ ซอยนี้เดินไม่ได้ครับ โอ้โห ด้านนี้เป็นร้านซูชิ ซูชิคุมะครับ ร้านอาหารเยอะจริงๆพี่น้อง เยอะมากจนเดินไม่ถูกนะครับ โอ้โห เอาบัดนี้กสิมาซอยนี้เนาะ นี่ครับ ด้านขวามือนี่ครับเต็มพี่น้อง ร้านนี้ไม่มีที่นั่งเลยครับ ก็มีทั้งคนไทยมีทั้งชาติต่างชาติเนาะ เต็มนะครับ อือหือ ร้านเล้งแซ่บคนเยอะมากพี่น้องเอ้ย เพลงเสียงดังเนาะ ว้าว <laughs> สับเด้ครับภาพยามค่ำคืนนี่ครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ อือหือ สวยจริงๆครับ ด้านนี้ก็เป็นขายเสื้อผ้าครับ เอาได้มาแล้วก็ต้องพาพี่น้องมาส้มสักร้านเนาะครับ เป็นร้านขายเสื้อผ้าครับราคาก็200 บาทครับ150 บาทครับ นี่ครับ ร้านขายเสื้อผ้า อือหือครับ ร้านขายรองเท้าครับขายสูทครับ อันนี้ก็ขายแว่นตาครับ ร้านทำเล็บครับ โอ้โห เยอะจริงๆเยอะจนเดินไม่ถูกเลยครับ มีทุกอย่างเลยเนาะ ทั้งเสื้อผ้าทั้งอาหารการกินทั้งเคสโทรศัพท์นะครับ นี่พี่น้องซอยนี้ก็เต็มครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับยาวหอดพูนครับ โอ้โห ร้านขายสร้อยครับ ด้านนี้ก็ร้านขายหมวกครับ ด้านพุ้นร้านขายซองสางก็เป็นชาวต่างชาติครับเบื้องหน้าตาและขายชาวจีนเนาะ อันนี้ขายหมวกครับ
ทำไมต้องก้ม
ส่วนมากคนก็มากินข้าวหลายเนาะพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นร้านขายขนมครับ เป็นร้านขายของฝากครับร้านนี้ครับ ซื้อ5แถม1ครับ น่ามาเดินจริงๆครับพี่น้องเอ้ย น่ามาเดินจริงๆครับ ด้านพุ้นก็เป็นฝรั่งครับเป็นชาวต่างชาติครับ ร้านลุงอ้วนครับ อาหารอีสานครับ อันนี้ก็ชาวต่างชาติครับเป็นเสือทรงสางเนาะ โอ้โห ร้านทุเรียนครับ ร้านทุเรียน คนเยอะนะพี่น้องแต่มันก็หลายซอยเนาะ หลายซอยก็คือคนน้อยนะครับแต่คนเยอะมากนะครับ แต่ว่าตรงนี้พื้นที่กว้างขวางเนาะ กับเบื้องแล้วก็คือคนน้อยเนาะ แต่ที่จริงแล้วคนเยอะนะครับ โอ้โห น่านั่งจริงๆ หม่องนี้พี่น้อง น่าเอาเสื่อเอาสาดมาปูเนาะ แล้วก็มานั่งกินข้าวเนาะ นี่ครับ ก็ต้องขอเชิญนะครับ FC ของบ่าวดัดนะครับ ถ้าใครอยากจะมากินข้าวก็ขอเชิญนะครับ ก็เอาเสื่อเอาสาดเอามานั่งนะครับ หาติบข้าวเนาะ น้ำพริกน้ำปลาส้มตำมากินนะครับ รวมทั้งก็มาหากินข้าวตามร้านอาหารนะครับ ปอปลาซีฟู้ดนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรถไฟครับ ซีฟู้ดแฟคทอรี่ เล้งแซ่บ หลากหลายเมนูครับ คลิปนี้ผมก็ได้พาพี่น้อง FC เนาะ ได้พาคุณพ่อคุณแม่นะครับ มาเที่ยวที่จ๊อดแฟร์นะครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับ คนเต็มนะครับ เพิ่นก็มานั่งพักผ่อนเนาะ บางคนก็มากินข้าวนะครับ บางคนก็พาพ่อพาแม่มานะครับ ก็ต้องขอเชิญนะครับ FC นะครับ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ ถ้าเผื่อว่างเนาะ ก็ขอเชิญมาเที่ยวที่จ๊อดแฟร์นะครับ คลิปนี้ผมก็ตั้งใจมาเนาะ ตั้งใจพาพี่น้องมาอัปเดตเหตุการณ์นะครับ ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่มาแล้วก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด้อครับ ถ้าเผื่อชอบเจอก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ เอาพ้อส่ำนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย